Digital Village by DBD วิสาหกิจชุมชนน้ำเพียงดิน ตำบลโบด อำเภอพิมาย จิ้งหรีดธนาบ้านสวน จิ้งหรีดสายพันธุ์ทองดำ พันธุ์ทองแดง พันธุ์จิ้งหรีดทองดำผสมทองแดง จิ้งหรีดอินทรีย์ แปรรูปโดยวิสาหกิจชุมชนน้ำเพียงดิน เพื่อการบริโภค รสชาติถูกปากคนไทย สดิ้งหรือจิ้งหรีด รสดั้งเดิมพร้อมทาน กลิ่นใบเตยหอม อบเกลือหิมาลัย อบแห้งสมุนไพร สดิ้งเขย่ารสต้มยำ รสวิงแซบ รสลาบ สดิ้งป่น คุกกี้จิ้งหรีดหลายใจ น้ำปลาหวานป่นจิ้งหรีด สุดยอดแหล่งโปรตีนทางเลือกแห่งอนาคต อร่อยแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร และยังมีปุ๋ยจากขี้จิ้งหรีดแท้ 100%เลี้ยงด้วยระบบอินทรีย์ บำรุงดิน พืชผล ดอกไม้ ต้นไม้ได้ดี จิ้งหรีดที่ชาวบ้านเรียกว่าแมงสดิ้ง เกษตรกรรุ่นใหม่ วิสาหกิจชุมชนน้ำเพียงดิน ตำบลโบด อำเภอพิมาย นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายชนิด โดยเลี้ยงจิ้งหรีดจากฟัก แฟง แตงไทย และอ้อยดำที่มีมากในพื้นที่ รวมถึงผักและสมุนไพร เลี้ยงในกล่องเลี้ยงอัจฉริยะ มีวิธีการฆ่าเชื้อรังไข่แบบธรรมชาติคือแสงแดด และโรงเลี้ยงที่สะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐานทุกกระบวนการผลิต ถูกหลักอนามัย ใส่ใจทุกขั้นตอน จิ้งหรีดธนาบ้านสวน อบด้วยกระบวนการอบแบบไร้น้ำมันเพื่อความอร่อย จิ้งหรีดอินทรีย์ของดีชุมชนน้ำเพียงดิน วิสาหกิจชุมชนน้ำเพียงดิน ตำบลโบด อำเภอพิมาย จิ้งหรีดธนาบ้านสวน จิ้งหรีดอร่อยโปรตีนสูง ถูกปากทุกวัย ถูกใจทุกวัน ช่องทางการติดต่อ วิสาหกิจชุมชนปลาเมง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปลาเมงหรือปลาจีด ปลาน้ำจืดชนิดไม่มีเกล็ด หน้าตาคล้ายปลาดุก ปลาพื้นถิ่นสุราษฎร์ธานี สู่เส้นทางสัตว์น้ำเศรษฐกิจ รสสัมผัสเนื้อปลาเมงอร่อยรสเลิศ แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกทั้งยังเป็นปลาที่มีโปรตีนสูง ชุมชนมีการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ปลาเมง จากบ่อเลี้ยงที่สะอาด มีแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติที่ดี และแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐาน พิถีพิถัน จนได้ปลาเมงเนื้อเป็นเส้นเหนียวและแน่น รสชาติหวานหอมมันอร่อย สามารถนำมาปรุงอาหารได้ทั้งแบบสดๆ เช่น แกงส้ม แกงคั่วใบรา แกงกะทิ และแปรรูปอย่างการย่างรมควัน หอมมันไม่เหมือนใคร เก็บได้นานถึง1 ปี สามารถนำมายำมะม่วงเบา หรือยำปลาเมงได้ และต้มโคล้งปลาเมงสำเร็จรูป อร่อยถึงเครื่องหอมปลาเมง
สวัสดีครับกับผมนายเกียรติศักดิ์นักบุญนะครับหรือเรียกว่าผู้ใหญ่โตนะครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้บ้านห้วยทรายนะครับแล้วก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาแมงตำบลซับทวีนะครับก็วันนี้เราได้มีการรวมกลุ่มรวมตัวกันนะครับเพื่อต้องการที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับจากวัตถุดิบที่มีอยู่ภายในท้องถิ่นนะครับ
และยังมีพริกแกงสำเร็จรูป แกงคั่ว แกงส้ม รสจัดจ้านถึงเครื่อง ถึงรสชาติแบบฉบับปักใต้ ข้าวกลีบปลาผลิตสดใหม่เก็บได้นาน ข้าวพองน้ำแตงโม ของว่างหวานน้อยอร่อยมาก สบู่น้ำผึ้ง ขมิ้นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งมะขาม น้ำผึ้งทองคำ บำรุงผิวหน้าผิวกาย ให้ผิวสวยเรียบเนียนชุ่มชื้นยาวนาน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชน วิสาหกิจชุมชนปลาเมงจังหวัดสุราษฎร์ธานี สัตว์น้ำเศรษฐกิจราคาดี อร่อยรสเลิศโปรตีนสูง ช่องทางการติดต่อ Digital Village by DBD.